สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขา มาเจอ กับพืชมหัศจรรย์อีกชนิดหนึ่งครับ อันนี้บางคนเขาก็เรียก กากหมากตาฤาษีบางคนก็เรียกบัวดินขนุนดิน บางคนก็ให้สมญานามว่าปะการังป่า แล้วก็ยังมีชื่อที่เรียก คล้ายๆกันอีก บางคนก็เรียกบัวผุด หน่อสวรรค์แต่ว่ามันมีหลายชนิดครับมีหลายแบบ อันนี้ตามข้อมูลก็บอกว่ามันจะมียวงอยู่ ข้างใต้ดินนะครับ แล้วก็จะมีสารชนิดหนึ่งที่เอาไปใช้เกี่ยวกับ รักษาโรคทางหูครับ อันนี้เขาจะมีอายุอยู่ได้ประมาณสัก หนึ่งอาทิตย์ จากนั้นก็จะจะเหี่ยวจะฝ่อไปเอง เนี่ยครับที่ที่เหี่ยวแล้วก็ฝ่อไปเองครับ มันจะมีมียวงว่า เป็นยวงอยู่ใต้ดิน ยวงหรือว่ารากนี่แหละ แล้วก็จะมีสารชนิดหนึ่งเอาไปรักษาเกี่ยวกับ โรคทางหู จะเรียกกันหลายชื่อ กากหมากตะฤาษีขนุนดินบัวดินบัวผุด มาพบมาเจอก็ นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับ ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ